อ่าเป็น dungeon ทั่วไปเห็นไหมแล้วก็ได้รับเหรียญกิวห้าร้อยครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุณซื้อได้ด้วยเงินหมื่นเดียวนะครับทุกวันนะแล้วได้ multi
เรียกโอ้ยวันนี้มือมันขึ้นนะครับก็จะทำคลิปไงก็เลย
ชื่อห้าสิบไอซีพี
อ่ะซอได้รับนี่ครับ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมได้แอมขึ้นมาครับผมตามนี้เลยนะครับ
ก่อนรับชมคลิปผมอยากกราบขอความกรุณาทุกท่านที่มี Seed เหลือๆนะครับสามารถ donate ให้ผมได้นะครับโดยเข้ามาหน้าเว็บ Triple S V Mix Pay นะครับผมแล้วกรอกโค้ด F A N T A S ใหญ่นะครับผม sharp หกเก้าหกเจ็ดนะครับและสามารถเลือกจำนวน Seed ที่ท่านให้ความกรุณาแก่ผมได้เลยขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ enjoy การดูคลิปนะครับผมสวัสดีครับ
โอเคก็ต้องกล่าวกราบสวัสดีท่านนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกิจกรรมใหม่นะครับคือกิจกรรมที่เป็น quest guild นะครับผมเก้าสิบเก้ามอนอ่าอาจจะมีหลายคนยังไม่รู้นะครับผมเนื่องจากมันรีหาค่อนข้างยากนะแต่เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับผมแล้วก็เราจะพูดกันเรื่องกิจกรรมของถ้วยด้วยนะครับผมก็คือไอ้ถ้วยที่ drop ตาม map นะครับผมนี่ไอ้เจ้าถ้วยตัวนี้นะครับที่เอ่อเอาไป craft ครับผมเป็นเสื้อหมวกกางเกงรองเท้านะครับผมแล้วก็อัดสมุดนะมันจะทำให้ได้ค่าพิเศษนะครับผมเนี่ยครับค่าความแม่นบวกทอง สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งอันนี้ผมทำไปแล้วหนึ่งตัวคือ อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ สำคัญมากๆอยู่แล้วเพราะ อี เอ็กซ์ พี เป็นของทำให้เรานั้นแตกต่างกับคนอื่นนะครับผมหลายๆคนนะสมมุติเราไม่ใช่คนเติมหนักถูกต้องไหมมันวัดกันตรงไหนคือวัดกันที่ อี เอ็กซ์ พี ถูกต้องไหมครับตามนี้เลยนะครับผมมาอธิบายเรื่อง quest guild ก่อนนะครับอ่ะรับคำสั่งกิลครับตัวกิจกรรมใหม่มาก็คือ refresh ครับชึบอ่ะสังเกตเห็นอะไรไหมครับอย่างแรกครับอุ้ยพี่ไม่มีอะไรเลยก็แปดร้อยสี่ร้อยสองสี่ศูนย์เหมือนเดิมนี่ครับขวาล่างค่า refresh นะครับจาก หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมเหลือร้อยเดียวนะครับตามนี้นะครับผมอ่ะผมจะกด refresh นะชึบเห็นไหมอันนั้นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วคนหลายคนก็เออโอเคเลือกหาแปดร้อยนะจนกว่าจะเจอแปดร้อยเราต้องการถูกต้องไหมครับผมแต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องโฟกัสจริงๆนะครับไม่ใช่แปดร้อยเราต้องการนะครับอ่ะทุกคนดูตรงนี้ไว้นะโอเคเห็นไหมมันไม่ได้อะไรทุกคนคุ้นๆไหมมันไม่ได้เหรียญกิวครับนี่ดังนั้นเราต้องหา เก้าสิบเก้า นะครับผมซึ่ง เก้าสิบเก้า ทำง่ายมากๆและได้เหรียญกิลด้วยนะครับผมอ่ะเราสามารถกด refresh ได้เลยนะครับกดไปสิบสองครั้งจะเท่าการกดดีหนึ่งครั้งเมื่อในอดีตนะครับผมดังนั้นอย่าเสียดายเงินครับแล้วผมอยากมาบอกคลิปนี้ว่ามันมี เก้าสิบเก้า จริงๆนะครับผมอ่ารีหา เก้าสิบเก้า ไปเรื่อยๆเลยครับไม่ต้องเสียดายเงินนะครับอ่านี่มาละเห็นไหมมันจะเห็นอ่ามันจะกันการ refresh เห็นไหมเรากด refresh เพลินๆได้เลยครับแล้วมันจะกันการ refresh เห็นไหมรวมคำสั่งที่สำคัญอยู่ด้วยเมื่อ refresh คำสั่งกิวอาจจะเปลี่ยนไปต้องการ refresh หรือไม่เห็นไหมครับอ่าเป็น dungeon ทั่วไปเห็นไหมแล้วก็ได้รับเหรียญกิวห้าร้อยครับผมแค่เก้าสิบเก้าตัวง่ายมากๆ dungeon ทั่วไปคือดันอะไร dungeon ทั่วไปคือตรงนี้ครับผมแดนรุ่งเรืองแปลงการฝึกฝนวิหารอิเลธาแล้วก็ซากโบราณครับผมซาโคน่านะพวกนี้คือ dungeon ทั่วไปครับ dungeon พิเศษคือถ้ำน้ำแข็งอย่างเดียวนะครับผมและเกิดสุ่มมาได้เป็นสมรภูมิคือแบบนี้เลยครับสมรภูมิหรือ บี เอฟ นะครับผมคือตรงนี้เลยครับสมรภูมิกด warp สองพัน เสร็จแล้วจ่าย สองหมื่นห้าพัน เข้ามานะครับผม การทำ quest สมรภูมิแนะนำว่ามันจะ warp ลงตรงนี้ถูกต้องไหมครับทำใต้นี้เลยครับจะมีคนเยอะมากๆนะครับผมเสร็จไวมากๆแน่นอนผมขอการันตีนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นอันสุดท้ายคือ map โลกนะครับผมก็คือ map หลักนะครับทำพร้อมกับรายวันได้เลยนะครับผมอ่าจบไปแล้วกับที่ quest guild นะครับผมเนื่องจากตัวอัปเดตมาใหม่เนี่ยอัปเดตมาแค่เรื่อง quest guild นะครับไม่ได้อัปเดตมาเรื่องการเช็คอินการบริจาคนะครับผมเช็คอินกับบริจาคยังเหมือนเดิมครับต้องทำทุกวันนะครับผมตามนี้มาเรามาคุยกันเรื่องถ้วยต่อนะครับผมถ้วยได้จากอะไร ถ้วยนะครับผมตัวนี้นะจับ drop จะ drop จากมอนเวลสามสิบหกขึ้นไปนะครับผมเวลต่ำกว่าสามสิบหกไม่ drop นะครับแล้วความรู้สึกผมคือยิ่งมอนเวลเยอะยิ่ง drop ง่ายนะครับผมไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะผมปล่อยบอทตาม map ปล่อยสามสิบเก้า drop น้อยมากปล่อยสี่สิบสาม drop เยอะทำ quest รายวัน drop เยอะมากๆประมาณนี้นะครับผมอ่ะแล้วได้จากตรงไหนอีกบ้างตลาดครับตอนแรกที่มันมาเนี่ยราคาสามสิบเลยนะครับผมตอนนี้ตกเหลือ สี่จุดเก้าห้า แล้วแล้วเดี๋ยวมันจะตกลงเรื่อยๆนะครับเพราะมันไม่ได้ drop ยากขนาดนั้นนะครับผมอ่าดังนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดใครร้อนเพชรนะครับขายไปก่อนได้แต่ผมแนะนำว่าก่อนขายนะทุกคนนะครับควรทำเป็นตัวของ อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับเป็นอย่างแรกเลยนะครับผมเพราะมัน Impact มัน Impact มากๆเลยมันจะเห็นค่าเลขตรงเนี้ยอ่าปกติมอนตรงเนี้ยนะครับผมมอนสี่สิบห้าสมรภูมิจะได้ สี่พันหนึ่งร้อย นะแล้วก็บวกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับอันนี้เด้งมาเป็น หนึ่งพันสามร้อย นะจะไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจฮะแต่ว่ามันเด้งมันเยอะมากๆนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมเชื่อว่าทุกคนน่าคำนวณได้นะครับและนี่จะทำเป็นทอง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อนะครับเนื่องจากอะไรตอนนี้มีกิจกรรมอยู่นะครับผมแดนความรุ่งเรืองนะครับมอนจากตัวละร้อยได้เป็นตัวละพันนะครับผมซึ่งมัน Impact มากๆเลยนะแต่พอผมทำทอง สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็จะไล่ทำเอ่อเป็นความแม่นยำนะครับผมเอาเท่าที่ไหวนะครับเนื่องจากพวกเนี้ย ถ้าเกิดเรารอ drop เองนะครับมันไม่พออยู่แล้วเราจะต้องใช้เพชรนะครับผมในการ spend ซื้อมาแล้วก็ทำไปนะครับผมอ่ะผมจะลอง craft ให้ดูนะครับโดยการใช้ห้าถ้วยนะครับการ craft เนี่ยครับผมมันจะ craft ได้แค่สาย craft ของตัวเองนะครับส่วนสาย craft อื่นๆต้องจ้างทำสิบเพชรนะครับแล้วก็การตีบวกนะครับแค่ตีบวกหนึ่งก็มีโอกาสแตกแล้วนะครับผมอ่ะผมจะ test ให้ดูเลยนะครับทันทีตอนนี้มาสร้างครับผม อ่ะสร้างเฉพาะทางผมเองนะครับผมกิจกรรมครับเห็นไหมพุ่งทะยานของผมนะครับสร้างได้แค่ชุดนะครับผมอ่ะผมจะสร้าง ชึบโอเคอันจะสร้างมาสองตัวนะครับผมเพื่อตีบวกหนึ่งตัวนะครับโอเค มารวบรวมครับกิจกรรมครับผมอ่าเนี่ยต้องตีบวกหนึ่งกับตีบวกสองกันนะครับมาตีบวกกันครับ ชึบ ชึบโอเคตีบวกหลายๆตัวครับมาตีบวกหนึ่งครับอ๋อผมไม่ได้เอาใบมานะครับผมอ่าดังนั้นผมขอบอกง่ายๆเลยนะครับมันมีโอกาสตีแตกนะครับผมดังนั้นเราต้องซื้อของมาเตรียมๆหน่อยนะครับผมอันนี้คือสายตัวเองใช่ไหมเรา craft ได้ทันทีถ้าเกิดเป็นสายอื่นนะครับผมอย่างเช่นผมอยาก craft หมวกนะครับผมก็จะต้องไปกิจกรรมคนอื่นนะครับผมวินัยไหมอ่าวินัยเป็นหมวกนะครับผมเราจะต้องจ้างเขา craft นะครับด้วยสิบเพชรนะครับผมอ่าผมจะลงไปสองอันครับ เนื่องจากผมต้องบวกหนึ่งกับบวกสองนะครับผมผมหวังว่าจะไม่แตกเลยผมก็จะใช้แค่สองอันนะครับพอเราลงทะเบียนไปเสร็จแล้วนะครับศูนย์คำขอครับผมนี่คนเขารับการลงทะเบียนเราเรียบร้อยแล้วครับเรารับของครับเรียบร้อยครับผม ที่เหลือเลยแค่การตีบวกแล้วนะครับผมอ่าผมจะลองตีบวกให้ดูด้วยการซื้อของจาก shop แล้วกันครับเผื่อหลายๆคนยังไม่รู้ว่าใบตีบวกหาจากไหนนะครับแลกเปลี่ยนครับผมอ่าผมซื้อมา อ่ะสี่ใบแล้วกันครับหกหมื่น มา โอเค double click ครับ มาเริ่มจากการบวกหนึ่งพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับมาดูกันจะแตกไหมนะ โอเค ขอให้ไม่แตกเลยอ่าไม่แตกเลยนะครับดวงดีไปนะครับผมตามนี้เลยนะอ่ะงั้นผมจะซ่านะครับผมตีบวกสองเลยนะครับถ้าไม่แตกเลยก็คือผมจะยัดสมุดได้เลยทันทีนะครับอ่ะสองใบพอครับเพราะว่าเราใช้แค่สองชิ้นนะครับผมโอเคตีบวกนะครับผมอ่าตีบวกทั้งหมดหลายๆชิ้นพร้อมกันนะครับผมขี้เกียจกดทีละอันนะครับอ่ะบวกสองไปแตกหมดไหมไม่แตกนะเอ้ยโอ้โหดวง มันต้องอย่างนี้เลยครับเกมดีมีคุณภาพอ่ะยัดสมุดครับชึบชึบเรียบร้อยครับผมอ่ะยังไม่เสร็จหรอวะอ๋อขาดกางเกงตัว <laughs> สร้างกางเกงเลยสร้างกางเกงเลยมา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 เอาให้เสร็จเลยนะคนในคลิปได้เห็นนะครับ ซี พี ขึ้นเท่าไหร่นะอ่ะผมจ้างตัวเดียวก่อนนะ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอคนมาทำให้นะครับอ่ะระหว่างรอนะครับเราจะอธิบายกิจกรรมต่อมาเลยนะครับผมเผื่อหลายๆคนไม่รู้นะครับ shop นะครับผมนี่ครับ นี่เห็นไหมมันแอบอยู่หลังสุดเลยตรงเนี้ยคุณเข้ามาเฮ้ยมันมองไม่เห็นมันมีมาสักพักแล้วครับนี่ครับ ต่อเซิร์ฟเวอร์หนึ่งวันนะครับผมได้เป็นยา อี เอ็กซ์ พี นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกแล้วขนาด สิบเปอร์เซ็นต์ อันของกิจกรรมยังต้องใช้วิธีการยัดที่ค่อนข้างยากเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุณซื้อได้ด้วยเงินหมื่นเดียวนะครับทุกวันนะแล้วได้ม้วนตีบวกด้วยนะครับทำไมจะไม่ซื้อล่ะซื้ออ่าเรียบร้อยสำหรับสายที่ไม่เติมเลยด้วยซ้ำนะครับนี่อย่างผมนะไม่เติมเลยแต่ว่าก็หาวิธีการวนในเกมเลยนะครับผมเพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับตัว V Wallet อ่ะอ่าตัวอะไรเรียก VPay ใช่ไหมไม่ใช่ VPay Pay Wallet อ่ามันมีปัญหานะครับทำให้มิ้นเหรียญไม่ได้นะผมมิ้นเหรียญมาไม่ได้สองครั้งแล้วนะครับผมถือว่าเสียดายมากๆนะครับส่วนแพ็คพวกนี้ถ้าเกิดใครมีงบนะครับซื้อได้เลยแต่ผมมองว่าไม่คุ้มแพ็คตรงนี้ถ้าจะซื้อมาซื้อ Battle Pass ดีกว่านะครับผมอ่ะผมซื้อเป็น Battle Pass ของอาวุธไปนะครับเนื่องจากผมขาดอาวุธม่วงนะครับตามนี้ครับอ่ามาแล้วส่วนคำขอมาได้ยังอ่าคำขอหนึ่งอันที่ส่งยังไม่มานะครับผมต้องรอไปเรื่อยๆนะครับยังไม่มีใครทำให้เรานะดังนั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะครับผมจนกว่าจะมีคนมาทำคำขอให้เลยนะครับพึบๆโอเคมันมาแล้วส่วนคำขอครับผมการสร้างรับชึบๆอ่าตัวเดียวไม่รู้ตัวเดียวผมจะตีบวกติดป่ะนะเราแค่ต้องเชื่อมั่นถูกต้องไหมต้องแบบ believe it นะ trust it นะโอเคมาใช้เป็นของฟรีไปเลยนะครับตอนแรกผมบอกว่า artifact เนี่ยแพงที่สุดถูกต้องไหมแต่ว่าผมอ่ะไม่ได้คิดจะตี artifact ช่วงนี้เอ้ยแต่ยังไงมันก็คุ้มสุดอยู่แล้วดังนั้นอย่าหาทำนะครับโอเคซื้อเอาดีกว่านะอ่ะสองอันครับคำถามคือเฮ้ยทำไมอย่างแรกครับผมก็คือตัวแหวนอันนี้ตีบวกใบแหวนนะครับหาไม่ได้ในเกมครับคุณจะต้องจ้างเขาขาบเอาอย่างต่อมา artifact ครับใบละเป็นแสนนะครับผมดังนั้นเอ้ยสามหมื่นห้าเดี๋ยวพูดผิดแพงที่สุดในหมวดหมู่นี้นะครับดังนั้นเก็บไว้แลก artifact ดีกว่าหรือว่าแหวนนะครับผมอย่ามาใช้กับเอ่อหมื่นห้าเลยนะมันไม่คุ้มนะครับโอเคบวกหนึ่ง ไปถ้าแตกกูกีนะอ่าบวกหนึ่งเสร็จแล้วบวกสองครับ อ่าเรียบโอ้ยวันนี้มือมันขึ้นนะครับก็จะทำคลิปไงก็เลยเกมแบบโอเคทำคลิปให้สะดวกนะครับผมเรียบร้อยครับลง ชื่อห้าสิบ เอ ซี พี นะครับผมแล้วก็ได้รับทองแอมขึ้นมานะครับไม่แน่ใจว่าทองแอมมันขึ้นตรงนี้ให้ดูไหมนะครับผมขอเช็คให้ก่อนนะครับผม เอ่อไม่มีแอมของทองให้ดูนะครับจากทรงนะอ่ะทองได้รับนี่ครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมได้แอมขึ้นมาครับผมตามนี้เลยนะครับผมดังนั้นคลิปนี้นะครับขอสรุปนะครับผมก็คือ quest guild นะครับเรารีครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับหาอันที่เป็นมอนเก้าสิบเก้าให้ได้นะครับเนื่องจากจะได้รับเหรียญกิลนะครับผมอย่างที่สองครับกิจกรรมถ้วยครับมอนสามสิบหกเวลสามสิบหกขึ้นไปนะครับผมที่จะ drop นะครับแนะนำว่าให้ทำของอัน EXP อันเงินนะครับเพราะมันจะส่ง Impact ต่อเรามากๆสำหรับสายฟรีนะครับสำหรับสายเติมนะครับรีบๆฝืนทำอันที่ได้บวกแม่นยำให้ได้นะครับเพราะแม่นยำหาง่ายๆอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับอย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือกล่องจากร้านค้านะครับผมที่ราคาแค่หมื่นเดียวนะครับอย่าลืมมาซื้อทุกวันนะครับแล้วก็ Battle Pass คุณขาดแคลนอะไรคุณซื้อนั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนฝากส่ง Seed ให้ผมถ้าเกิดมี Seed เหลือๆด้วยนะครับแล้วกด subscribe หากมีใจให้ผมสู้ต่อไปกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ